ครับ สวัสดีครับ พบกับ burapa channel นะครับ สาระความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งนะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู การวางตำแหน่งของ auto feed นะครับ ทำไมถึงให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับ auto feed นะครับ ก็เพราะว่า เราต้องมีการให้อาหารกุ้งทุกวันนะครับ ถึงต้องเลือกตำแหน่งที่ว่า ความเหมาะสมที่ว่ากุ้งจะสามารถมากินอาหารได้ พอดี และก็ไม่เกิดความหนาแน่นมากเกินไปนะครับ ตำแหน่งที่ฟาร์มนะครับ ก็จะเลือกตำแหน่ง น้ำลึกนะครับ ตำแหน่งน้ำลึกก็ บ่อของเราก็จะมี สามตำแหน่งนะครับ ก็คือน้ำตื้น น้ำระระดับน้ำปานกลางแล้วก็น้ำลึกนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดน้ำลึกของฟาร์มนะครับ กุ้งก็จะสามารถมากินอาหารได้ ปกติจะไม่เกิดความหนาแน่นมากจนเกินไปนะครับ ส่วนถ้าเป็น ตำแหน่งที่ว่าน้ำตื้น ก็อาจจะทำให้เขา กินอาหารไม่ดีนะครับ เพราะว่าถ้ากรณีน้ำตื้น การเช็คยอก็อาจจะ ผิดพลาดไปได้นะครับ เพราะว่าเราเน้นยอ ในการเช็คกุ้งนะครับ ถ้าน้ำตื้นการเช็คยอมีโอกาส พลาดก็คือการ feed อาหารจะมีการตกลงไปที่ พื้นบ่อได้ง่ายกว่านะครับ ถ้าเคสนี้เราเห็นอาหารเหลือในยอเราก็ไม่สามารถที่จะปรับ เพิ่มอาหาร ซึ่งจะไม่เหมาะสมต่อการกินของกุ้งนะครับ แต่ถ้าในกรณีน้ำลึก ความหนาแน่นก็ จะเบาบางทำให้กุ้งกินอาหารได้ดีนะครับ การเช็คยอก็จะ ไม่เกิด การผิดพลาด ได้มากนะครับ ทางฟาร์มจึงเน้นเขตน้ำลึกเป็นหลักนะครับ ส่วนการ feed อาหารนะครับ ก็เน้นการ feed ที่มีวงกว้างนะครับ เพื่อที่จะให้กุ้งไม่เกิด การแออัดมากจนเกินไปนะครับ แต่ว่า อาหารก็ไม่สามารถที่จะ ตกในแนวเลนได้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe burapa channel ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ